Amphibious vehicle คือรถที่สามารถขับทั้งบนบกและบนน้ำได้ รถอีกหนึ่งคันที่เป็นตำนานของแนวคิดนี้ก็คือ Hobbycar B หกหนึ่งสอง ยานยนต์ฝรั่งเศสที่เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง พร้อมกับดีไซน์ล้ำยุค และระบบขับเคลื่อนแบบดับเบิลโหมดที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ Hobbycar เป็นบริษัทสตาร์ทอัพด้านยานยนต์ของฝรั่งเศสในยุค เก้าสิบ ซึ่งต้องการสร้างรถที่ไม่ใช่แค่ใช้เดินทาง แต่สามารถพาเราไปได้ทุกที่ ตั้งแต่พื้นถนน ดินโคลน หรือทะเลสาบ จึงเกิดเป็นโครงการที่มีชื่อว่า B หกหนึ่งสอง มันคือรถอเนกประสงค์ที่รวมแนวคิดของรถสายลุยและเรือเข้าไว้ด้วยกัน เมื่อเปิดตัวในงาน Paris Motor Show หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง มันกลายเป็นจุดสนใจทันที รูปลักษณ์ของ B หกหนึ่งสอง เหมือนรถออฟโรดไซส์เล็กแบบล้ำๆ ตัวถังทำจากไฟเบอร์กลาสผสมเคฟลาร์ มีน้ำหนักเบาแต่ทนทานสูง โครงสร้างหลักเป็นสแตนเลสสตีลเพื่อป้องกันสนิมเมื่อลงน้ำ จุดเด่นอีกอย่างคือเบาะสี่ที่นั่งแบบ forward control ซึ่งทำให้มุมมองคนขับกว้างคล้ายกับรถตู้ มีให้เลือกทั้งรุ่นหลังคาแข็ง หลังคาผ้าใบ และรุ่นท้ายกระบะ หัวใจของ B หกหนึ่งสอง คือเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตร เก้าสิบสอง แรงม้า ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ทำให้ขับบนถนนจริงได้ไม่ต่างจากรถอเนกประสงค์ขนาดเล็ก